มรอบที่3แล้วนะฮะ เรารอลุ้นกัน ดูนะครับผม
Place your bets, please.
รอลุ้นไพ่นะครับ5 4 3 2 1นะครับตามนี้ที่บอกเลย นะฮะ
No more bet.
เรามาลุ้นเปิดไพ่พร้อมกันนะครับ
No more bet. Player has 0. Banker has 0. Extra card for player.
เอาละการจั่วนะครับ
Player has 1. Extra card for banker.
โอ้โหจะได้หรือเปล่า
Banker has
Banker has 0.
เห็นไหมนะฮะติดแล้ว นะครับมา 1แล้วนะฮะ
Player has 1. Player win.
มา1แล้วนะฮะ เราจะตามไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเปลี่ยนไพ่ตามสำรับนี้นะครับ นี่นะครับก็ลง player ต่อ ไปยาวๆเลยนะครับผม
Place your bets, please.
นะครับมาลุ้นกันดูนะฮะ
Banker has 4. Extra card for banker.
ผลปรากฏว่า
Banker has 1.
Banker has 5.
เป็นไงครับได้อีก
Player.
Player has 7.
แล้วเห็นไหมฮะ ตามไปยาวๆเลยนะครับ
Player win.
นะครับลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว player นะฮะ คือเนี่ยดูสถิติได้เลยนะฮะนี่ ถ้าเห็นที่ไหนที่เขามีการ เล่น เนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 7 ครั้งติดเนี่ยเขาเรียกว่าการล่ามังกรแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับปกติจะไม่เกิน7รอบนะครับหรือที่เราเรียกว่าสวรรค์ชั้น7นะเราลองนับกันดูนะฮะถ้าเกิดว่ามังกรไหลๆ6อาจจะออกรอบที่7ก็ได้หรือถ้าไหล7รอบแล้วอาจจะมีรอบที่8แถมให้ก็ได้นะครับ ดังนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะก็ตามทาง player ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
No more bet.
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่นะครับครั้งที่6ไปแล้วนะฮะ ลุ้นกันเลยนะครับ
Banker. Banker has.
เห็นไหมนะฮะได้มาอีกแล้วนะครับ
Banker has 0.
ผม
Player has 6. Player win.
รอบนี้จะเป็นรอบที่7แล้วนะครับผมว่าเราจะตามได้ไหมนะครับ รอบนี้ก็ ใส่ ไปเหมือนเดิมนะฮะ
No more bet.
player นะครับมาดูว่าจะมีรอบไหลเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ
No more bet. Player has 4.
ตามมาแล้ว
Banker has 3. Extra card for player. Player has
ปั๊บ
4. Extra card for banker. Banker has 3.
ไหลนะฮะเป็นไงครับ
Banker has 3. Player has 4.
นี่นะครับผมนี่ก็คือเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ทาง
Player win.
เฮียเนี่ยได้เตรียมไว้ให้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจไว้แล้วนะครับเราต้องตั้งเป้าหมายนะครับสำหรับการเล่นบาคาร่าใจเราต้องนิ่งนะฮะ การหาเงิน 3,000 เนี่ยได้ง่ายนิดเดียวนะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับผมแต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายในใจว่าวันนี้จะเอาแค่เท่าไหร่และหยุดแค่ไหนนะครับห้ามโลภห้ามเล่นต่อเด็ดขาดเลยไม่งั้นก็จะเสียแน่นอนนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวดูฮะวันนี้นะครับจะได้ไปต่อไหมนะฮะ เฮียวางสวนไปเลยนะครับ
No more bet.
เพราะว่ามันไหลมาเกินรอบที่7แล้วรอบที่8แล้วนะฮะ
No more.
มาดูกันนะครับ เอาออกเสมอเฉ